สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ บ่าวม็อบพามาเบิ่งงัวนะครับ งัวฝูงนะครับ เป็นฝูงที่เคยมาทายแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิมา พามาเบิ่งอีกรอบนะครับ ผม เดี๋ยวสิพา ย่างเบิ่งตัวงัวนะครับ แล้วก็สัมภาษณ์นะครับ คนเลี้ยงนะครับ ผม ว่าเป็นฝูงของผู้ใดนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับพี่ ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่น
ชื่อเอกครับ
เอ
เอก
เอก
เอกชัย เอกชัย
อ๋อ พี่เอกนะครับพี่
ครับผม
ฝูงนี้เป็นฝูงของใครครับพี่
ของผู้ใหญ่จุฬาครับ
อ๋อ
ครับผม
ดั้งเดิมอยู่เป็นเป็นคนที่ไหนครับ
สุพรรณครับ
อ๋อ สุพรรณบุรีนะครับผม
สุพรรณบุรี ครับ
เลี้ยงมานานยังครับพี่
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อ ตัวพี่ก็เลี้ยงให้ผู้ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ครับก็ดูแลเพิ่งมาดูแลได้สองสามปีพอดีคนเก่าเขาออกไปแล้ว
ครับ เป็นไงครับพี่ เลี้ยงวัวไล่ทุ่งเขา
ก็สบายดีครับ เหนื่อยมั่งอะไรมั่งก็ต้องทำใจครับ
มันมันแตกต่างจากแถวอีสานยังไงครับพี่คำว่าเลี้ยงไล่ทุ่งเนี่ย
มันก็คือว่าปล่อยเลี้ยงทั่วไปครับมันก็เหมือนภาคอีสานแล้วครับ ตอนนี้มันแล้งเนาะ
ครับ
มันไม่มีหญ้าไม่มีอะไรก็ต้องลำบากหน่อย
แต่ไม่มีคอกไม่มีอะไร
ไม่มีครับก็ มืดที่ไหนก็พักที่นั่นหากินไปเรื่อย
อ๋อ ย้ายไปเรื่อยๆ
ย้ายไปเรื่อยครับ
ข้ามอำเภอข้ามจังหวัด
<laughs> ข้ามไปเรื่อยครับเดี๋ยวพอ น้ำท่วมก็ไปอยู่เขื่อนป่าสัก
ครับ
ครับผม
แล้วหน้านาหน้าทำนา
หน้าทำนา
ครับ
ครับไป
เขื่อน
เขื่อนไล่ไปเรื่อยครับ
อ๋อ ครับ
เหมือนกับ พักไปเรื่อย
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
ไม่มีครับ
แล้วฝนตก อยู่ยังไงครับพี่
ก็เนี่ยครับอยู่หน้าฝนก็นอนตำนามั่งอะไรมั่ง
ครับ วัวก็อยู่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตากฝน
แต่ถ้าน้ำท่วมก็ขึ้นเขา
ครับ
ไปอยู่บนเขาสักพักหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เขาที่ไหนครับพี่ แถวไหนครับ
แถว ลำนาลายครับ
อ๋อ
อยู่แถวข้างบนนะครับ
พื้นที่มันเยอะไหมครับพี่บนเขา
ก็ไม่เยอะแล้วครับก็พอเลี้ยงได้ครับ
พออยู่ได้นะครับ
ครับ
รอรอเกี่ยวข้าว
รอเกี่ยวข้าวนานาปี แล้วก็ลงต่อ
ครับ อ๋อ
ครับผม
ทั้งทั้งหมดมีกี่ตัวครับพี่เนี่ย
ประมาณ เจ็ดแปดร้อยครับ
อืม ถือว่าเยอะนะครับ
ครับตอนนี้งัวมันนอนก็เลยน้อยเนาะ
ครับ
นอนก็มีน้อยเดียวแหละ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำวัคซีนนะครับ
ทำวัคซีนครับพรุ่งนี้
ทำวัคซีนอะไรบ้างครับพี่
ก็ปากเท้าเปื่อย ป้องกันโรคปากเท้าเปื่อย
อ๋อ
ครับเพื่อไม่ให้มันเจ็บเท้าไง
ทำ เพราะของเรามันเดิน
ครับ
เดินบ่อยแล้วก็โรคเยอะไหมครับพี่
ไม่เป็นมาหลายปีแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยครับยังไม่เป็นเลย
ปีหนึ่งนี่ทำกี่รอบครับ
สองรอบครับ
สองรอบก็คือหกเดือนเนี่ยนะครับ
ครับผม หกเดือนทำทีครับ
เดือนทำทีนะครับ
ครับ
ไปพี่พาเดินวัวดูวัวหน่อยครับ
ครับผม
เห็น รุ่นรุ่นนี่ล่ำๆเลยนะครับ
ครับ
อืม โอ้นี่นะครับพี่น้องนี่นี่พี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ครับเนี่ย โอ้อย่างสวยเลยนะครับเนี่ย
ครับผม ก็เป็นบะมั่นธรรมดาธรรมดา
เบามันนะครับ
ครับผม
เทาโบ๊ทนะครับพี่น้อง
โบท
พี่กุดเขานี่พี่ใช้วิธีอะไรกุดครับ
เหล็กจี้ไฟครับ
อ๋อไม่ไม่ได้ทาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทาครับ
มันแตกต่างกันยังไงครับพี่
บางคนก็ว่าทาดีนะครับแต่มันแต่งไม่ได้
มันอาจจะง่ายอะนะง่ายสะดวกนะครับ
ครับ ครับแต่เหล็กมันก็ไอ้นั่นหน่อย
แต่
บางคนก็หาว่าเป็นทรมานสัตว์
แต่ว่ามันแต่งสวยกว่านะผมว่า
ครับผมมันก็อยู่ที่คนทำครับ
นะครับ นี่นะครับพี่น้องงัวขาว
นี่
สวยนะครับเนี่ยหัวโล้น
ครับนี่นี่รุ่นนี้ยังไม่ได้ขุด รุ่นเล็ก
อ๋อ กี่เดือนครับพี่ขุดเขา
ประมาณหกเดือนห้าเดือนหกเดือนครับ
ห้าเดือนหกเดือนขุดนะครับ
ครับ บางบางตัวก็เป็นปีกว่าจะได้ขุดมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาครับ
ครับ นี่นะครับพี่น้อง ส่วนมากทำหน้าไหนครับพี่หรือแล้วแต่
หน้าหน้าแล้งเนี่ยครับ
อ๋อทำไมต้องทำหน้าแล้งครับ
ถ้าหน้าฝนมันอาจจะเน่าครับ
อ๋อมันดูแลยากนะครับ
ครับผม
มันมันชื้นมันฝนนะครับเพราะว่างัวบ่มีคอกนะครับ
ครับมันไม่มีร่มไม่มีอะไรพัก
แล้วพ่อพันธุ์นี้ใช้กี่ตัวครับพี่
เป็นสิบครับ
สิบตัว
ครับแต่นี่เอามาใช้แค่ หกห้าหกตัวก่อนครับเดี๋ยวพอนั่นก็ตัวไหนผอมก็เอาไปอัด
อ๋อก็คือ อยู่ที่บ้านก็มี
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยครับ
ครับ ก็คือเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยครับถ้านี่นี่ผอมก็เดี๋ยวจะเอากลับ
เปลี่ยนนะ ครับ
เพราะมันทับไม่ไหวครับไม่งัวมันเยอะ
ครับ
มันเป็นสัตว์เยอะ
ราคาเป็นไงครับพี่ช่วงนี้
ราคาดีครับงัว
อ๋อ
ราคาใช้ได้ นี่ก็ซื้อมาจากประจวบ
งัวกับบดุนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นเลือดร้อยไหมพี่
เลือดร้อยครับ ยู เอส
แบรนด์ ยู เอสนะครับ
ครับเบอร์หูยังอยู่ครับ
นี่นะครับพี่น้อง เลือดร้อยนะครับ
ของ ประจวบครับ ลูกประจวบฟาร์ม
สวยๆนะครับ
ครับผมก็นี่นุ่นลำพญากลางศูนย์ของลำพญากลาง
อ๋อก็คือใช้การเลือกนี้เลือกยังไงครับพี่พ่อพันธุ์
ก็ดูก้านดูทรง ทรงดีๆก้านดีหน่อย
อ๋อ ดูนี่นะครับ ก็ถือว่า
พ่อพ่อเป็นพ่อเลือดร้อยทั้งหมดครับ
อ๋อใช้พ่อเลือดร้อยทั้งหมดนะครับ
ครับผม
มันมีชนกันไหมพี่
ก็มีครับ
ก็ปกตินะครับ
ครับ พองัวมันก็ห้าวมันก็ต้องปิดกันมั่งอะไรกันมั่ง
ครับ
มีออกลูกใหม่นู่นอีกตัวนอน
นะครับพาไปดูนะครับพี่ นี่นะพี่น้องกลางฝูงงัวเลยนะครับ
ไม่ค่อยดุครับ
ถือว่าบดุนะครับพี่น้องโอ้นี่กับพอพันธุ์อีก
นี่ครับนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ประมูลมาใหม่ ลำพยากลาง
ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่เนี่ยอย่างนี้
สิบสามหมื่นครับ
แสนสามหมื่นนะครับ
ครับผม
ถือว่า เอามาพัฒนาในฝูงนะครับถือว่าคุ้มนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
งัวแม่หลายนะครับถือว่าคุ้มเลย โอ้วัวไม่ผอมเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ครับผม
หญ้ามันดีผักบุ้งมันดีครับ
โนกินผักบุ้งเหรอครับช่วงนี้
ครับ ผักบุ้งแล้วก็น้ำมันก็พอได้ไม่อดเท่าไหร่ครับ
นี่นะพี่น้อง โอ้หลายนะครับ
งัวมันนอนครับ มันก็เลยน้อย
<laughs>
นี่น้องออกพอดีเลย
โอ้โห
นี่ครับครับ
นี่นะพี่น้องน้องออกเลย
ออกเมื่อเช้า น้องก็ขายได้แล้วสามร้อยสี่ร้อย
อ๋อ
ค่าขนม ค่าขนมคนเลี้ยง
ค่ะ
ค่าขนมคนเลี้ยง
อ๋อโอ้นี่นะครับ
ครับ เพิ่งออกยังไม่ได้กินนมเลย
น้องออกพอดีนะครับเนี่ย
มาไล่ลูกไป น้องไหลพอดี
ครับ
ลูกแดงแป๊ดเลย
ลูกสวยนะครับพี่น้อง
ครับผม ลูกงัวก็ล่ำๆดีไม่ค่อย
โอ้นี่นี่นะครับตัวนี้นะครับนี่นี่พี่ครับเนี่ย โอ้สวยนะครับเนี่ย
ครับ
ราคาเป็นไงครับพี่ถ้าทรงอย่างนี้
อย่างนี้ก็ประมาณสามหมื่น
อ๋อ
ครับบดบด ออกพอดี
ต้อง มาคุยกับเจ้าของนะครับ ประมาณสามหมื่นนะครับ
ครับ นี่งัวแดง
อืมอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ไม่มันขึ้นอยู่กับลูกพี่ครับไม่ได้ต้องมาถามต้องมาคุยกับเขางัวแดงก็แพงหน่อย
อ๋อ ต้องถามลูกพี่นะครับเพราะว่าราคาเท่ากับบอกไม่ได้นะครับ
ครับผม ครับเราเป็นแค่คนเลี้ยง
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ตรงกันนะครับ
ครับผม
โอ้นี่นะครับพี่น้อง กกหางยางใหญ่เลยนะครับเนี่ยแดง แดงโบดนะครับ
ครับแดงบด
ราคาก็ถือว่าดีนะครับช่วงนี้
ครับราคาดี
พี่ปล่อยกี่โมงครับ
สองโมงครึ่งสามโมงก็ปล่อยแล้วครับ
อ๋อ ก็คือเลี้ยงอยู่แถวนี้เลย
แถวเนี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้ลูกมันแข็งก่อนงัวมันออกลูกใหม่
อ๋อ ก็ต้องรอนะครับรอกันนะครับ
ครับผม ก็คนเลี้ยงพร้อมกันก็ปล่อยได้
เลี้ยงกี่คนครับพี่
ห้าคนครับ
โอ้ วัวเจ็ดแปดร้อยตัวนะครับเลี้ยงห้าคนนะครับ
ครับผม ครับ
นี่นะครับ สวยนะครับพี่น้อง เลี่ยมเนื้อเลี่ยมโตนะครับ
ยังนี่ยังไม่ได้ขุดเขา
ประมาณกี่เดือนครับพี่เนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ได้ประมาณ เจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
อ๋อ
ออกตั้งแต่ในเขื่อน
ครับ
ครับผมออกแต่หน้าน้ำ
โอ้สวยนะครับ
ยังไม่ชนยังไม่ชนปี
ถือว่าใส่ได้นะครับ
ครับนี่ลูกหัวได้
งามงามนะครับ
ยังไม่ได้เดือนได้ประมาณ ครึ่งเดือนได้ครับสิบห้าวันสิบหกวัน ออกใหม่
ครับ
ล่ำแล้ว กินนม
บึกบึกนะครับนะ
แม่น้ำนมดี
ครับ โอ้สวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววนฝั่งนู้นพี่
ครับผม
เดี๋ยววน ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานนะครับ
ได้ลูกวัวออกประมาณร้อยห้าหกสิบแล้วครับตอนนี้
ร้อย
ร้อยห้าสิบตัว
ห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบตัวนะครับ
ครับ เฉพาะลูกแบครับเนี่ยรุ่นรุ่นเนี่ย
ปีนี้นะครับเนี่ย
ครับแต่ยังออกไม่หมด
นี่นะครับพี่นะรุ่นนี้ประมาณร้อยห้าสิบตัวนะครับเนี่ย ยังออกบ่ทันเบิดนะครับ แม่วัวมีกี่ตัวครับพี่แม่
โอ้แม่งัวก็ มันไม่ได้นับอะครับ
โอ้
มันคร่าวๆก็ประมาณนัก
นี่นะครับรุ่นนี้
สามสี่ร้อย
ประมาณแมงว่าประมาณสามสี่ร้อยตัวนะครับ
ครับงัวสาวมั่งอะไรมั่ง รวมๆแล้วก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ
ครับ
งวมเขากลางๆครับไม่ค่อยใหญ่จัด
เป็นงัว ไทยใหญ่นะครับแล้วก็ลูกผสม
ครับ
บามันนะครับกสิมี
ครับ
เลือดดีเลือดสูงอยู่นะครับ พี่น้อง โอ้นี่นะครับอ๋อรุ่นนี้นะครับเนี่ย
ครับเนี่ยลูกแบ
ร้อยกว่าตัวนะครับ โอ้อันนี้แม่นี้กี่ปีแล้วครับพี่
แม่นี่อยู่มาหลายปีแล้วครับ
น่าจะมีสิบขึ้นนะครับ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหมครับ
ครับผมเพราะแม่มันเขามันแรง
อ๋อต้อง บางตัวมันก็เขายาวโดยสายพันธุ์นะครับ
ครับผม ครับ
อู้ใหญ่นะครับ
ลูกลูกอยู่คู่แม่
ครับ
เพิ่งออกลูก
อ๋อ
ออกได้สิบกว่าวันเองลูกมัน
มีใกล้คลอดอีกเยอะไหมครับพี่
เยอะครับ
โอ้สวยนะครับ
ออกทุกวันแล้วครับ
<laughs> ช่วงนี้ใช่ไหมพี่
ครับช่วงนี้ครับ แม่งัวมันเยอะครับ
โอ้นี่นี่นี่นะครับพี่น้อง บามันนะครับเนี่ย สวยนะครับ <laughs> กำลังนอนครับโอ้ลำนะครับ
ครับ
หนาบึกเลย ขาวก็สวยนะครับเนี่ย
ครับผม นี่ยังไม่ได้ขุดเขาเดี๋ยวทำวัคซีนแล้วเนี่ยจะขุดเขาครับ
อืม
จะช็อตหัว
เดี๋ยวจะขอเบอร์พี่เขาไว้นะครับ เพราะว่า จะได้มาติดตามดูนะครับพี่น้อง
ครับผม
มีตัวผู้รุ่นที่ทำพ่อพันธุ์ได้ไหมพี่
ส่วนมากไม่ได้เอาไว้เลยครับขายหมด
อ๋อแต่ถ้าใครสนใจก็ต้องเข้ามาดูเอานะครับ
ครับผม
ที่จะคัดทำพ่อพันธุ์ได้นะครับ
ครับผมส่วนมากไม่ได้เอาลูกคอกไว้ครับ
เอาไป ครับ
เอาเอาซื้อพ่อข้างนอกเข้ามาหมด
อ๋อ แถวนี้มีกี่ฝูงครับพี่
หลายฝูงครับของ ตาช้ำ ฟาร์มก็อยู่นู่นครับลงสีนู่น
ครับ
ป่าช้ำ
ครับ
ครับผมแล้วก็ของเสียบูนอยู่เลยผมอีก
ไปทางนู้นเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ ที่ที่อของติดอบตนะครับ
ครับผมเลยอบตไปอีกครับอยู่ฟ้าฟ้าคลองนู้น
อ๋อไปทางนี้ใช่ไหมครับ
ครับไปอยู่คลองเส้นบางกระเบียน
ครับ ไปอีกไกลไหมครับเนี่ย
ก็ตามทางไปก็ประมาณสี่ห้าโลครับ
ผมนัดแกพอดีผ่านมาเจอของพี่ก่อน
ครับผม
ก็เลยแวะถ่ายก่อนนะครับพี่น้อง
ของเซบูนเขาเป็นลูกบะมันบะมัน
สวยนะครับก็
ครับ
ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ
ครับก็พัฒนาไปเรื่อย
ครับผม พี่มีเบอร์เบอร์โทรเจ้าของเขาไหมครับ หรือ
ของผู้ใหญ่เลยครับ
ครับ
มีครับ
ขอขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
ศูนย์เก้าแปดศูนย์
ศูนย์เก้าแปดศูนย์นะครับผม
ครับผม ของผู้ใหญ่จุฬา
ของผู้ใหญ่จุฬานะครับ
ครับ
ขอของพี่ด้วยครับ ของพี่
ของผมศูนย์แปดสี่
ครับ ศูนย์แปดสี่
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สามศูนย์
แปดศูนย์สามศูนย์นะครับพี่เอกนะครับ
ครับ ครับผม
ผู้ใดสิเขามาเบิ่งว่ามาหยังกะติดต่อได้นะครับ ก็คือคนอยู่กับงัวประจำนะครับผม
ครับผม
ส่วนราคาก็คุยกับ
ผู้ใหญ่จุฬา
ผู้ใหญ่จุฬานะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากๆนะครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ